สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้จะมาคุยเรื่องของเงินฮ่องกงกันสำหรับคนที่อาจจะวางแผนนะครับ อยากจะไปเที่ยวฮ่องกงบ้าง ก็เดี๋ยวมาดูไปด้วยกันนะครับ ว่าเงินของฮ่องกงนั้นเขามีอะไรบ้าง เขามีเหรียญด้วยนะครับเพื่อนๆ เหรียญที่เล็กสุดก็คือหนึ่งใช่ไหมครับหนึ่งเหรียญ แล้วก็มีสองเหรียญห้าเหรียญสิบเหรียญนะครับ ซึ่งไอตัวเหรียญเนี่ยนะครับ หน่วยงานที่ออกก็คือเป็นรัฐบาลของฮ่องกงเป็นคนออก แต่เขาจะมีความพิเศษอยู่อย่างหนึ่งก็คือแบงค์นะครับ แบงค์เนี่ยจะมีออกทั้งหมด สี่ สี่ส่วนนะครับหนึ่งก็คือเพื่อนๆดูตรงนี้เลย Government of the Hong Kong นะครับ ก็คือรัฐบาลฮ่องกงเป็นคนออกแบงค์นี้ แล้วก็จะมีอีกสามธนาคารที่เหลือนะครับ เป็นธนาคารที่เขาพิมพ์แบงค์นะครับ จะแตกต่างจากเมืองไทยนะครับ บ้านเราคนที่ออกธนบัตรนะครับ ก็คือธนาคารแห่งประเทศไทย แต่ของเขานั้นจะมีรัฐบาลด้วยรัฐบาลฮ่องกงหนึ่ง แล้วก็มีแบงค์ที่เหลืออีกสามแบงค์นะครับ ซึ่งก็คือเป็นธนาคาร เอช เอส บี ซี แล้วก็ Standard Charter แล้วก็ Bank of China ก็คือเป็นธนาคารหนึ่งของจีนนะครับ สามธนาคารนี้เขาก็จะพิมพ์แบงค์ออกมา เดี๋ยวเรามาดูแบงค์แรกกันก่อนเพื่อนๆ อันนี้คือ สิบ ดอลลาร์ฮ่องกง อันนี้คล้ายๆแบงค์ห้าสิบของเราสมัยก่อนเลยครับ มันจะเป็นคล้ายๆพลาสติกอ่ะ อันนี้ออกโดยรัฐบาลฮ่องกงนะครับ สิบ แล้วก็มาดูแบงค์ยี่สิบ แบงค์ยี่สิบ สีออกออกเขียวๆม่วงๆหน่อยนะครับ สัญลักษณ์เขาเป็นรูปมังกร อันนี้ออกโดย Standard Charter ยี่สิบ ดอลลาร์ฮ่องกง ต่อมาอ่าแบงค์ห้าสิบ แบงค์ห้าสิบเป็นรูปสิงโต ห้าสิบ ดอลลาร์ฮ่องกงเป็นสีเขียวนะครับ ตัวนี้ออกโดย เอช เอส บี ซี นะครับ ก็คือ The Hong Kong and Shanghai Bank Corporation ในบ้านเราก็มีเหมือนกันนะครับ เอช เอส บี ซี เพื่อนๆมาดูแบงค์ร้อยนะครับ แบงค์ร้อยมีทั้งหมดสามธนาคารเลย นี่ อันแรก อันแรกเป็น Standard Charter ใช่ไหมครับ สัญลักษณ์ก็เป็นรูปมังกร เป็น เป็นโทนสีเดียวกันหมดเลยนะครับ เป็นสีแดงหมดเลย แล้วก็ Bank of China เพื่อนๆสังเกตดูอย่างหนึ่งนะ Bank of China สัญลักษณ์นะครับ จะเป็นตัวตึกเขา ตึกเขาเพื่อนๆสังเกตดูนะ เหมือนกับอะไรเอ่ย มันคล้าย คล้ายกับแบงก์กสิกรสำนักงานใหญ่ของบ้านเรานะครับ เดี๋ยวผมจะเอารูปขึ้นให้ดูนะครับ นี่ เพราะว่าอะไรรู้ไหมครับ เพราะว่าแบงก์กสิกรบ้านเราครับ เขาไปซื้อแบบมา ไปซื้อแบบของ Bank of China มา เขาก็เลยเอามาสร้างตามแบบ ทรงก็เลยเหมือนกันเดะเลย ธนาคารที่สามนะครับ นี่เลย เอช เอส บี ซี เป็นรูปสิงโต ดังนั้นพอเพื่อนๆเห็นแบงค์ร้อยนี้ใช่ไหมครับ ก็ไม่ต้องงงว่าทำไมเอ๊ะทำไมหน้าตาไม่เหมือนกันนะครับ ก็คือออกมาจากสามธนาคารนั่นเอง ต่อมามาดูแบงค์ มาดูแบงค์ห้าร้อยครับ อันนี้ออกโดย เอช เอส บี ซี ครับ ทั้งหมดนี้นะเพื่อนๆ แบงค์ใหญ่สุดเขาคือแบงค์ หนึ่งพัน แต่ผมไม่มีตัวอย่างแบงค์ หนึ่งพัน มาให้ดูกัน ก็เวลาไปจับจ่ายใช้สอยนะครับ ก็จะได้ไม่ต้องงงกัน ตอนนี้ค่าเงินนะเพื่อนๆ เทียบง่ายๆเลยตอนนี้อยู่ประมาณ หนึ่ง หนึ่งดอลลาร์ฮ่องกงใช่ไหมครับ อยู่ประมาณสี่บาทไทย เวลาที่เพื่อนๆ บางคนไปเที่ยวฮ่องกงใช่ไหมครับ มันจะอยู่ติดกับเซินเจิ้น บางคนก็จะข้ามไปที่ฝั่งเซินเจิ้น เพราะว่ามันก็เจริญมากเลยใช่ไหมครับ แล้วก็มีพวกสินค้าไอที พวกมือถือ พวกแกดเจิตอะไรเยอะแยะเลย บางคนก็อาจจะข้ามไปตรงนั้นด้วย ให้เพื่อนๆระวังนิดนึงนะครับ เพราะว่า อ่า ค่าเงินของ ค่าเงินของจีนใช่ไหมครับ เงินหยวนของจีนน่ะ หนึ่งหยวนมันเท่ากับประมาณสี่บาทห้าสิบ แต่ว่าเงินฮ่องกงอ่ะ หนึ่งดอลลาร์ฮ่องกงมันเทียบกับเงินบาทเราประมาณสี่บาท สมมุติว่าเพื่อนๆไป ซื้อของที่เซินเจิ้นใช่ไหมครับ เพราะว่ามันอยู่ติดกับฮ่องกง อ่า สมมุติว่าของมันราคาเท่าไหร่ล่ะ ห้าหยวน ของราคาห้าหยวนใช่ไหมครับ เพื่อนๆก็ จ่ายเป็น เงินหยวนไป จ่ายไปสิบหยวนใช่ไหมครับ เพื่อนๆต้องระวังนะครับ เวลาที่เขาทอนมา ถ้าเขาทอนด้วยเงินฮ่องกงอ่ะ เราก็จะเสียเปรียบใช่ไหมครับ เพราะนั้นเขาก็ต้องทอนเรามาห้าหยวนใช่ไหม ถ้าเกิดว่าเขาทอนเรามาเป็นแบงก์ของฮ่องกงเนี้ย เราก็จะขาดทุน แล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะครับ ถ้าสมมติว่าเพื่อนๆไปเที่ยวมาเก๊าใช่ไหมครับ เงินมาเก๊าใช่ไหมครับ มันจะอยู่ประมาณหนึ่งมาเก๊าก็อยู่ประมาณสาม สามจุดแปด ค่าเงินก็จะเล็กกว่าเงินฮ่องกงนิดหน่อย ที่มาเก๊านะครับ เขาก็รับ เงินฮ่องกงนะครับ เราสามารถเอาเงินฮ่องกงไปจ่ายแทนได้ เพราะว่าค่าเงินมันใหญ่กว่าใช่ไหมครับ เขาก็ยินดีรับยิ้มรับสบายเลย แต่ว่า เวลาที่ เราไปเที่ยวที่ฮ่องกงนะครับ ถ้าเงินมาเก๊าเราเหลืออะไรเงี้ย ทางฮ่องกงนะครับ เขาจะไม่รับเงินมาเก๊า เพราะว่า เพราะว่าค่าเงินมันเล็กกว่านั่นเอง ถามว่าถ้าเราไปเที่ยวมาเก๊าอ่ะ เราไม่ต้องแลกเงินมาเก๊าไปได้ไหมได้นะครับ แต่ว่าค่าเงินมันจะต่างกันนิดหน่อย สำหรับบางคนที่แบบมองว่าเออมันอาจจะถ้าแลกไปมันก็จะคุ้มกว่าอะไรเงี้ยครับ ก็เพื่อนๆจะแลกหรือไม่แลกก็ได้นะครับ เป็นข้อมูลดีๆครับเพื่อนๆ เอามาแชร์ให้เพื่อนๆได้รู้กันนะครับ เรื่องของเงินฮ่องกง เงินหยวน เงินมาเก๊านะครับ สำหรับคนที่วางแผนที่อยากจะไปเที่ยวนะครับ ก็ลองศึกษาข้อมูลนะครับ แล้วก็แลกเงินไปดูนะครับผม วันนี้ขอลาไปก่อนครับเพื่อนๆ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับผม